อันนี้เป็น กิ่งพันธุ์มะนาว แป้นพิจิตรดกพิเศษหนึ่ง นะครับวันนี้เราจะเอากิ่งพันธุ์แป้นพิจิตรดกพิเศษหนึ่งมาชำในใน มามามาควบแน่นนะครับ วิธีหายอดก็ไม่ยาก นะครับเราดูเนี่ยมาดูใกล้ๆไม่ไม่ไม่แก่จัดแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับให้มีสีเขียวแล้วก็มีสีลายๆผสมนิดๆนะครับอย่างนี้ได้อย่างนี้ใช้ได้เลยครับ ตัดไปเลยครับ สามกิ่ง นะครับสามกิ่งเนาะไปวิธีขั้นตอน วิธีขั้นตอนในการ ปักชำ คือขาดไม่ได้นะฮะตัวนี้เราต้องมีนะครับน้ำยาเร่งราก ตัวเนี้ยเพื่อปรับสมดุลในการ ทำให้ออกรากไว นะฮะให้ออกรากไวประมาณนี้นะ จะดู ระวังหนามด้วย อ่านี่จะต้องไปสองรอบแหละรอบที่สามเนาะ เดี๋ยวให้ไปคนละต้น ให้นักศึกษาไปคนละต้นนะครับว่าเดี๋ยวไปดูซิว่า เมื่อได้แล้วนะครับ มีคัตเตอร์มีคัตเตอร์จะขาดไม่ได้ในการทำงาน ไปไหนวะ เราต้องตัดปากฉลามอย่างนี้นะครับ นี่ ตัดปากฉลามสองสองข้าง นี่ อย่างนี้ นะครับ สองข้าง ที่ตัดฉลามปากฉลามเพราะอะไรถ้าเกิดเราตัดด้วนเลยนะถ้าเราตัดแบบนี้ รากก็จะออกจากบริเวณนี้อย่างเดียว นะครับรากจะออกบริเวณนี้แต่ถ้าเราตัดปากฉลามแบบนี้รากเขาจะออกแค่แถวนี้หมดเลยเนี่ย ตามที่เรากรีดเนี่ย รากมันจะเยอะ นะครับรากมันจะเยอะดังนั้นก็ต้องใช้ต้องต้องต้องปาดเป็น สี่ห้าสี่ห้าองศา นี่นะครับคัตเตอร์คมๆเนาะสองข้างเลย นี่มันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับเมื่อได้แล้ว นี่น้ำยาเร่งรากน้ำยาเร่งรากเราไปซื้อที่ ร้านเกษตรทั่วไปนะครับในนครสวรรค์ก็มีขายเนาะรู้สึกว่าจะขวดละสามสิบบาท แต่นี้ของกำนันนี่ยังดีนะอันนี้สั่งจากเฟซมารู้สึกจะขวดละ ขวดละร้อยร้อยเก้าสิบบาท ตัวนี้จะดีมากเลยนะฮะ แต่ถ้าบ้านเราขวดละสี่สิบบาท มันไม่ใช่บ้านเราจะน้ำสีฟ้าๆนะอันนี้มันจะเป็นน้ำสีดำ หลังจากนั้นแล้ว จุ่มตรงที่เรา บากปากฉลามไป นะครับเพื่อให้เขาซึมไปก่อน จุ่มมันจุ่มมันในขวดเลยแหละ จริงๆแล้วอ่ะเราเราต้องจุ่มแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สักสิบนาที จะดีมากเลยนะครับเพราะว่า เขาจะซึมซาบเลยให้ให้มันแห้งอ่ะที่นี่มันแห้งก่อน นะครับสมมุติว่าเราเราเราแช่แช่ไว้แล้วสิบนาทีนะครับครบกำหนดเวลาเพื่อเพื่อย่นระยะการถ่ายทำเนาะ ได้แล้วปั๊บ ประมาณนี้เลย การควบแน่น จะมีถุงพลาสติกตัวนี้จะมีบทบาทแล้วนะครับ ดิน หรือไม้จิ้มฟันเราก็ได้เสียบนำไปก่อน นะเสียบนำรูนำร่องไป การยัดลงไปก็ประมาณสักสองนิ้ว นะครับประมาณ ประมาณสักสองนิ้วเข้ามาแค่นี้นะครับสองนิ้วที่ยัดลงไปในนั้น ที่เราต้องเอาไม้ตัวนี้นำเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราแทงสดๆไปเลยมันอาจจะเปลือกอาจจะถลกเปลือกออกได้ แต่ถ้าเรานำร่องไปอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ย มันก็ มันก็จะมี รูแล้วนะครับเราก็จะเสียบลงไปในนี้ ครับเสียบลงไป อ่าพอเสียบเสร็จปั๊บเราก็กดบริเวณนี้ให้แน่น ครับตรงรูมันให้แน่น นี่เหมือนกันนะครับ ก็ เสียบไป กดให้แน่น วันนี้ให้นักศึกษาไปคนละคนละต้นกันแล้วกันแล้วไปดูกัน ความแตกต่างมัน นะครับ